ค้อนลงอาคม ค้อนข้าวสารเสกจัดการผีซะ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง maimaGai วู้ และนี่คือการ Reaction Skibidi War Season 18 จากความเดิมตอนที่แล้วที่ไตรไททันต่อสู้กับ Skibidi Emperor ใช่ไหมทุกคน Skibidi Toilet Emperor นั่นแหละ เขาจะชนะไหม ในตอนนี้เขาจะจัดการ Skibidi Emperor ได้ไหม ไปดู อ้าว Waifu แฟตที่วูด นี่คือฐานของ ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นฐานของ Skibidi Toilet แน่ อ้าว <laughs> ถ่ายผิด โอ้โหระเบิดเถิดเทิงกันไปหมดเลย นี่คือฐาน ของเราเหรอทำไมมันดูชั่วร้ายขนาดนี้อะ รถถัง G-Force โว้ว อันนี้น่าจะเป็นไททันทีวีแมนร่างยักษ์ใช่ไหมทุกคน เห็นมีหลายคนคอมเมนต์กันบอกว่าจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ โว้วเจ้า Skibidi Toilet หนอนยักษ์ที่เป็นเหล็กมันชื่ออะไรนะ หลายคนบอกมาแล้วแต่ป๋าจำไม่ได้ โอ้ไม่โอ้โหมันท่าทางร้ายกาจมาก มันน่าจะเป็นระดับโคตรบอสโอ้โหตัวใหญ่กว่าไททันทีวีแมนอีก โอ้ยเจอพลังลำแสงทีวีเข้าไป โอ้ มันโดนลำแสงไม่ตายด้วยทุกคน อ๋อเขาเป็นแค่ตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่อยู่นี่ เอ้า แล้วมาได้ไงอ่ะไม่ต้องไปสู้กับไอ้นี่เหรอ เดี๋ยวทำไมดำเนินเรื่องแปลกๆอ่ะ เขาชนะไอ้ Skibidi Emperor แล้วเหรอ มีผีด้วยเหรอจักรวาลนี้มีผีด้วยเหรอ มีผีด้วยเหรอ What โถส้วมผี ใครหัวเราะ มันหายไปไหน What What โอ้ โอ้ Skibidi ผีมีพลังเหมือนกลิชเลย ไวฟูต้องมาช่วยแล้ว อย่าบอกนะขนาดไวฟูยังสู้ไม่ได้อ่ะ ได้สิไม่ โอ้ต้องใช้ทีวีแมนหลายคน มันมีพลังของทีวีด้วยทุกคน เจอพลัง ฟิลิป โอ้โหต้องใช้ขนาด ตัวใหญ่มาช่วยเลยนะ อันนี้ตัวใหญ่หรือยังเนี่ยน่าจะยังนะน่าจะยังเป็นไททันตัวเล็กอยู่ แต่เมื่อกี้เขาโดนจัดการแล้วไม่ใช่เหรอแล้วเขากลับมานี่ได้ไงอะ อะไรวะทำไมมันดำเนินเรื่องแปลกๆอุ๊ย มันเข้าไปในตัวไททันทีวีแมนแล้ว อย่าบอกนะว่ามันมีความสามารถในการปรสิตอีกอะ แน่เลย What ไททันทีวีแมนโดนสิง มันไม่ใช่ปรสิตแต่มันเป็นผีสิง พี่โอมีแมนได้ตายไปแล้ว อันนี้อยู่ในโซนของขั้วโลกเหนือนะครับ ใช่เปล่าไม่รู้ฮ่า ไททันทีวีแมนที่โดนสิง มาเล่นงานพวกเราแล้ว พี่รอง วู้ พี่รองจัดการดึงปรสิตออกมาพี่รองเป็นหมอผีหน่อย เป็นโอ้เชต อย่ายอมแพ้พี่รอง โอ้โห พอเป็นผีสิงแล้วสามารถมุดพื้นได้เหรอฮะ แปลงร่างเป็นหมอผีจัดการผีซะพี่รอง โอ้มันวับวับมันวับแวบวับแวบได้ถ้าเป็นผี ไททัน ตอนนี้เรียกพี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่ ใช้พลังหมอผีจัดการมัน โอ้โหนี่มีพลัง ยกสิ่งของด้วยมีพลังจิตมันจะ OP เกินไปแล้วนะเจ้าผี Skibidi Toilet นี่ ใส่วิชาอาคมลงไปในกระสุนแล้วยิงมัน กระสุนทำลายผี บึมบัมบึมบัม โอ้โห โอ้ยโอ้โหแย่แล้วพี่ลองแย่แล้ว <laughs> ว้าย อย่า พี่ใหญ่มาเร็วๆ ดีมากเขามาได้ทันเวลาพอดี ค้อนลงอาคม ค้อนข้าวสารเสกจัดการผีซะ ล่วง ไหน2-1แล้วแกจะทำอะไรได้เจ้าวิญญาณร้ายผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอนได้เสร็จพี่ใหญ่ไปแล้วด้วยค้อนลงอาคม ดึงมันขึ้นมา นั่นเป็นไง ค้อนข้าวสารเสก อุ้ย โอ้โหก็แค่ช่วยไททันทีวีแมนได้นะแต่ว่าตัวผี Toilet มันก็หนีไปได้อยู่ดี ว่าแต่ไอ Emperor มันอยู่ไหนเนี่ย เมื่อตอนที่แล้วยังสู้กับ ไททันอยู่ดีๆแล้วทำไมมาตอนนี้หายไปแล้ว ตัดเรื่องแปลกๆเว้ย นี่น่าจะเป็นโดรนเอาไว้สอดแนมนะ ว้าวเทคโนโลยีของจักรวาลนี้มันสุดยอดจริงๆมีโดรนสอดแนมด้วย โอ้โหเหยียบหน้ายับ ตอนนี้ไททันทั้ง3ตัวอยู่ด้วยกันเมืองนี้ต้องราบเป็นหน้ากองแน่สำหรับพวก Skibidi Toilet โอ้โหไม่ใช่3ตัวมีไททันด้วยใครจะกล้ามาล่ะทีนี้ต่อให้ G-Man ที่เก่งที่สุดมารวมกับ Skibidi Doctor มาก็ไม่สู้ได้หรอก เมื่อไททัน4ตัวอยู่ด้วยกัน ว้าวเหมือนไคจูจริงๆนะไททันเนี่ย พี่ใหญ่นี่ก็เท่ตลอดนะ เท่ตลอดกาลโอ้ยโหมันมาแล้ว ไอ้ Skibidi หนอนเหล็ก โหจับได้อย่างงี้หนัก เจ็บหนัก หนีไปไหนไม่รอดเจ็บหนักแน่นอน มาเหอะ ต่อให้มาเยอะแค่ไหนก็ไม่กลัวโว้ยมีหลายคน อันนี้อะไร นอกจากสอดแนมได้แล้วยังยิงได้อย่างรวดเร็วรุนแรง ว้าว อ๋อมันเป็นส่วนหนึ่งของไททันเป็นอาวุธของไททันที่ปล่อยออกมาเหรอ โอ้โหโคตรเท่ พี่ใหญ่ลุยต่อ อ้าว POV Man ได้ตายหรอก แล้วนี่มัน Skibidi อะไรเนี่ย เจอพี่ลองยิง เรียบร้อย ตายซะ นี่ไง แสดงว่าไททันยังจัดการเขาไม่ได้นะเจ้า Skibidi Toilet Emperor เนี่ยแล้วระดับพี่รองซึ่งเป็นลูกเมียน้อยของจักรวาลนี้ก็ไม่น่าจะสู้ได้ แล้วยังไงปล่อยให้ POV Man สู้เหรอ ยังไง เฮ้ย โอ้โห4-1อย่างงี้ แกคิดว่าจะสู้ได้เหรอไอพวก Skibidi Toilet ไม่ต้องไปนับนะเพราะมัน one shot one kill อยู่แล้วพวกนั้น จบโอ้ จบแล้วแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Wars Season 18 ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ